ทราบหรือไม่ว่าพืชสมุนไพรพื้นบ้านของไทยที่ใครหลายๆคนอาจมองข้ามอย่างเช่นพลูคาว นั้นได้รับการจดสิทธิบัตรแล้วทั้งในและต่างประเทศ เพราะมีการศึกษาวิจัยมากมายที่พิสูจน์แล้วถึงผลในการรักษาและต้านทานโรคของพลูคาว สัมผัสกับสรรพคุณอันโดดเด่นในการแก้อักเสบ ฆ่าเชื้อ เพื่อสร้างภูมิต้านทานของพลูคาวแคปซูล ศาสตร์แห่งการบำบัดรักษาจากธรรมชาติสู่มนุษย์ เราทุกคนต่างรู้ถึงความสำคัญของภูมิต้านทานหรือภูมิคุ้มกันโรคในร่างกาย เพราะนี่คือปราการด่านสำคัญที่ปกป้องร่างกายจากเชื้อโรคร้ายต่างๆ หากกำแพงนี้แข็งแรงมั่นคงเพียงพอ ก็จะไม่มีเชื้อโรคเข้าไปรบกวนกระบวนการทำงานต่างๆของระบบร่างกาย แต่หากกำแพงที่คอยคุ้มกันนี้ไม่สามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เชื้อโรคก็จะถูกปล่อยเข้าสู่ร่างกาย และนั่นเป็นสาเหตุให้เกิดอาการเจ็บป่วยต่างๆขึ้น ระบบภูมิคุ้มกันที่อ่อนแออาจนำไปสู่โรคสารพัดชนิด ตั้งแต่ไข้หวัดจนถึงโรคร้ายอย่างมะเร็ง ขณะเดียวกันความผิดปกติบางอย่างที่เกิดขึ้นกับระบบภูมิคุ้มกัน ก็ส่งผลเสียต่อระบบการทำงานในร่างกายเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่อง หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อของโรคเอดส์ ซึ่งเป็นภาวะที่ภูมิคุ้มกันไม่สามารถกรองเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายได้ ความผิดปกติต่อมาคือการที่ภูมิคุ้มกันทำปฏิกิริยามากเกินไป จนเกิดอาการภูมิแพ้ และรวมไปถึงการที่ภูมิคุ้มกันจู่โจมตัวเราเอง ซึ่งเกิดจากที่เม็ดเลือดขาวไม่สามารถแยกแยะความแตกต่างของเซลล์ จนทำลายเซลล์ของร่างกาย แทนที่จะทำลายเซลล์เชื้อโรค ความผิดปกติเหล่านี้ส่งผลเสียต่อสุขภาพ กระทบถึงการใช้ชีวิตของเราด้วย ทั้งหมดนี้คือสาเหตุที่เราต้องใส่ใจกับการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงให้กับตัวเอง และคำตอบก็อยู่ที่สมุนไพรจากธรรมชาติตัวนี้ พลูคาว ความมหัศจรรย์ของพลูคาวอยู่ที่คุณสมบัติการฟื้นฟูรักษาโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคความดันโลหิตสูง ไข้ทรพิษ หัด หัดเยอรมัน หรือเบาหวานเป็นต้น ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือด และขับปัสสาวะ พลูคาวยังเป็นสมุนไพรที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการต่อสู้กับเซลล์มะเร็ง ทั้งมะเร็งปอด สมอง รังไข่ และลำไส้ รวมถึงมะเร็งเม็ดเลือดขาวด้วย นอกจากนั้น พลูคาวสามารถออกฤทธิ์ต้านไวรัส เชื้อรา และแบคทีเรีย รวมถึงอาการอักเสบต่างๆ ของโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบ ทางเดินปัสสาวะอักเสบ การติดเชื้อทางเดินหายใจ ทางเดินอาหาร หรือในช่องปาก ตลอดจนโรคระบบสืบพันธุ์ และกากเกลื้อน การออกฤทธิ์ระงับอาการปวดของพลูคาวนั้น ไม่ต่างจากยาแก้ปวด หรือยาลดอาการอักเสบในแบบแพทย์แผนปัจจุบัน และสรรพคุณที่เด่นชัดอีกอย่างหนึ่ง คือการกระตุ้นเซลล์ เพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ซึ่งทั้งหมดนี้ ผ่านการรับรองจากสถาบันวิจัยสมุนไพร กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ กระทรวงสาธารณสุขแล้ว ว่าพลูคาวคือสมุนไพรที่จะนำร่างกายกลับคืนสู่ความสมดุลอีกครั้ง เพราะศาสตร์แห่งซีกโลกตะวันออกที่ได้รับการยอมรับไปทั่วโลก คงหนีไม่พ้นศาสตร์การบำบัดจากธรรมชาติ สมุนไพรหลายชนิด ได้ฝากชื่อไว้ในตำรับยาที่แพทย์แผนปัจจุบัน และเหล่านักวิทยาศาสตร์ยังต้องหันมาศึกษา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ใบพลูคาว หรือผักคาวตอง ที่พบในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะ พวกเขาเหล่านั้น ค้นพบความมหัศจรรย์อะไรในพลูคาว สารฟลาโวนอยด์ในพลูคาวนั้น เป็นที่มาของการออกฤทธิ์ขับปัสสาวะ เนื่องจากช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปยังไต น้ำมันหอมระเหยจากพลูคาว ยังช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของไวรัสที่เป็นสาเหตุของโรคไข้หวัดใหญ่ โรคเริม รวมถึงโรคเอดส์ด้วย นี่เป็นเพียงบางส่วนจากประโยชน์หลายๆด้านของพลูคาว ซึ่งคนรุ่นเก่าต่างรู้สรรพคุณและรับประทานพลูคาวเป็นสมุนไพรประจำบ้านมาตั้งแต่อดีต เพราะพลูคาวเป็นพืชท้องถิ่นที่สามารถปลูกได้เองโดยไม่ยาก เพียงแต่กลิ่นค่อนข้างรุนแรง สมชื่อพลูคาว อาจจะทำให้ยากต่อการรับประทาน แต่ด้วยวิทยาศาสตร์ในปัจจุบัน นำเอานวัตกรรมที่สามารถสกัดสารบริสุทธิ์จากพลูคาวมาไว้ในแคปซูลทันสมัย สะดวก และง่ายต่อการรับประทาน ศาสตร์การบำบัดรักษาแห่งอดีตและปัจจุบัน จึงมาบรรจบกันอย่างลงตัวในพลูคาวแคปซูล สนใจผลิตภัณฑ์ติดต่อได้ที่